โอเคครับ เปิดมา แล้วก็โอเคเริ่มมาแล้วก็ไม่พูดนำเพลงนะครับ รับ quest แล้วก็ มาลุยกันเลยตีมอนนะครับ ตีไปตีไปเฮ้ย เน่เน่เน่นี่งั้นเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ ผลก็ไม่มีครับมีแต่หมัดอย่างเดียวโอเคครับตอนนี้เราก็ฟาร์มเรื่อยๆอัพ stat ครับผมนี่อัพ melee ไปเลยนี่ สายหมัดสายหมัดนะครับผมนะ ซึ่งการทำ24 ชั่วโมงในครั้งนี้ก็คือ พี่เนี่ยจะอัพแต่ melee แล้วก็ defense นะครับ ซึ่งผลนี้พี่ก็จะไม่ใช้นะครับผมนะ ดาบไม่ใช้ปืนไม่ใช้ครับผม ไม่ใช้อะไรเลยครับ นอกจาก <laughs> พลังกายนะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะผมนะ ชิวๆฟาร์มไปฟาร์มไปครับผม เฮ้ย หลังจากนั้นก็มีคนที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ อยู่ดีมาให้ผลผมใช้เลยอะแต่ว่า ผมเอาไหมเหรอ ก็เอานั่นแหละครับผม <laughs> ไม่กินดีกว่า เพราะว่า คือเจตจำนวนเราแน่ๆนะผม เพราะว่าเราเนี่ย จะไม่ใช้ผลปีศาจนั่นเองนะครับ เราจะใช้แต่พลังกายอย่างเดียวนะครับ โอ้โหเหี้ยกูจะรอดไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับ เราก็จำใจทิ้งผลไปครับ ไม่รู้ว่าโอเคครับ แล้วก็ฟาร์มต่อเรื่อยๆของเราชิวๆครับ ปล่อยเขาไปนะครับ เขาจะให้ผลเราแต่เราก็ไม่เอานะผมนะ เป็นคนยังไงกันแน่เนี่ย โอเคหรือว่ากินผลปีศาจดีวะเนี่ย เฮ้ย แม่งเอ้ยรู้สึกว่าการต่อยนี่มันจะช้าเหลือเกิน แต่ก็ไม่เป็นไร โอเคลุยต่อ ฮึบฮึบขาดอีก2ตัวโอเคเราอัพ melee ไปรัวๆ เน้นพลังกาย <laughs> โอเคครับ นี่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  ไม่เท่าไหร่นี่วา เน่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 เหมือนมีคนจะยัดเยียดผลให้ผมนะเอ้ยอย่าฉันไม่เอาผลก็บอกแล้วว่าไม่เอาอ่ะ เซาซีจังเลยหมอนั่นมันจะยัดเยียดผลให้ผมไปแล้วแต่ผมไม่เอาเราไปดูดาบดีกว่าว่ามีดาบอะไรขายไหม ไหนขอดูดาบหน่อยครับ โอ้มีคาตานะด้วยซื้อดีไหมนะเอ้ย ไม่ได้สิ เราจะผิดคำสัญญาที่พูดกับผู้ชมไว้เนี่ยว่าเราจะไม่ใช้ดาบไม่ใช้อะไรเลยอ่ะ เอาเฮ้ยไอหมอนี่มันยัดเยียดผลให้ตัวอีกแล้วเนี่ยเป็นอะไรวะเนี่ยฮะ อย่างนี้มันต้องสั่งสอนหน่อย เฮ้ยให้ผลตัวดีนักใช่ไหมนี่ทิ้งน้ำแม่งเลยดิโอ้โหจบยัง เฮ้ยดิเลิกตื้อได้แล้ว คนอื่นเขาขอผลเนี่ยกูทิ้งผลเอ้ยเอ้ยโอ๊ย มันเป็นอะไรของมันเนี่ยโอ๊ย เฮือตีไปตีมาตัวแตกซะงั้นเฮือ ไม่เป็นไรเราก็รุยต่อฟาร์มต่อเรื่อยๆ โอเคฟาร์มไปฟาร์มไป ไอหมอนี่โอ้ เขามาช่วยเราฟาร์มด้วยแหละหรือมาแย่งเราตอนนี้ก็ชักจะไม่มั่นใจซะแล้วสิ ตอนนี้ quest หมดแล้วเว้ยเฮ้ยโอเคเราไปดูตรงนั้นดีกว่าเฮ้ยเอ้ยนี่มันแผนที่นี่วะเนี่ยโอ้เลเวล15ไปเกาะ นู้นอย่างนั้นเหรอ โอ้ยเราก็ต้องเลเวล15ก่อนสินะถึงจะไปอีกเกาะได้อะอ๋ออย่างนี้นี่เองอะโอเคงั้นเราก็ต้องทำให้เลเวล15ก่อน แล้วก็ไปเกาะต่อไป เดียวไม่ทำหาอะไรเลยฟาร์มอย่างเดียวเลย นี่นี่นี่ฟาร์มฟาร์มฟาร์มอย่างเดียวเวลก็ขึ้นกระจึงหนึ่งไม่รู้ทำไมนะครับ เอเดเอโอเคเรียบร้อยใกล้แล้วใกล้ถึงความจริงแล้วเราเวล15เมื่อไหร่เราก็จะได้ไปอีกเกาะหนึ่ง ใกล้แล้วตัวสุดท้ายแล้วสินะเรียบร้อยในที่สุด ผมก็เวล15ที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ไม่เห็นจะยากเลยนี่หว่าก็เหนื่อยเอาเรื่องนะเนี่ยโอเคครับเอาละได้เวลาที่เราจะได้ไปเกาะต่อไปแล้วสินะโอเคเต้นชะมัดเลยอะ